สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ 12 พฤศจิกายน 2563 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงกลางวันก็ยังปรับตัวขึ้นต่อนะคะ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยก็มีแรงเทขาย แล้วก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลง เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาเนี่ยกดดันต่อทิศทางราคาทองคำนะคะ ซึ่งเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาก็ยังจากประเด็นเรื่องความคืบหน้าในการ พัฒนาวัคซีนต้านโควิด -19 ของไฟเซอร์ค่ะ นอกจากนี้เองตลาดหุ้นอเมริกาก็ยังดูสดใสอยู่ อาจจะเห็นดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลงเล็กน้อย แต่ถ้าดูดัชนี NASDAQ นะคะที่เป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็ยังปรับตัวขึ้น 2% อยู่ นะคะ ก็เลยทำให้มีความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่ลดลงนะคะ กองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานขายทองออกมาด้วยนะคะ 9.05 ตันนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ขายออกมาสูงถึง 19.56 ตันนะคะ ขายออกมาหนักขนาดนี้ก็มีนัยสำคัญต่อราคาทองคำทีเดียว ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา 1,864 ดอลลาร์นะคะ ลดลงไป 12 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็นปิดที่ 26,950 บาท ลดลงไป 200 บาทค่ะ ราคาทองแท่ง 96.5 ของ Hua Seng Heng ตี 2 ปิดที่ 26,770 บาทค่ะ ประเด็นที่คาดว่าจะกระทบต่อราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ก็คงเป็นเรื่องการเมืองสหรัฐนะคะ ซึ่งมี 2 ประเด็นก็คือประเด็นเรื่องที่มีการกล่าวหาว่ามีการทุจริตเรื่องการนับผลคะแนนการเลือกตั้งนะคะ ประเด็นที่ 2 ก็ต้องติดตามนะว่าการเปลี่ยนผ่านตำแหน่ง ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยจะเป็นไปอย่างราบรื่นหรือไม่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นโดนัลด์ทรัมป์เคยออกมาพูดแล้วนะคะว่าถ้าเกิดเขาแพ้การเลือกตั้งเนี่ย การเปลี่ยนผ่านเนี่ยอาจจะไม่ราบรื่นนะคะ ประเด็นที่2นะคะติดตามแรงซื้อขายทองคำจากกองทุน SPDR Gold Trust นะคะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามีขายออกมาเยอะทีเดียว แล้วก็มีนัยสำคัญต่อราคาทองคำ ประเด็นสุดท้ายเรื่องการพัฒนาวัคซีนต้าน โควิด -19 นะคะซึ่งก็คงต้องติดตามว่าจะมีบริษัทอื่นอีกไหมนะคะนอกจากไฟเซอร์ที่สามารถ ทดลองนะคะเฟส 3 ในคนแล้วก็ได้มีประสิทธิภาพนะคะ ก็คงมีผลต่อราคาทองคำทีเดียว ส่วนคืนนี้สหรัฐจะประกาศจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตลาดประเมินว่า จะอยู่ที่ 730,000 ราย อีกตัวหนึ่งก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนตุลาคมตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 0.1% นะคะ หลักๆคงติดตามจำนวนผู้ขอรับการว่างงาน ว่าจะออกมาดีกว่าหรือแย่กว่าคาดการไว้ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,850 ถึง 1,885 ดอลลาร์นะคะทองคำก็แนวรับ 1,860 ดอลลาร์และก็แนวรับสำคัญขีดเส้นใต้ไว้ก็คือ 1,850 ดอลลาร์เป็นจุดต่ำสุดที่ทำไว้วันที่ 24 กันยายนส่วนแนวต้าน 1,885 ดอลลาร์แล้วก็ 1,900 ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองแท่งแนวรับ 26,650 บาท 26,550 บาท แนวต้าน 27,000 บาทแล้วก็ 27,200 บาทค่ะ การลงทุนในทองแท่งนะคะจุดที่น่าซื้อเก็บก็คือ 1,850 ดอลลาร์นะคะตีเป็นราคาทองแท่งก็ประมาณสัก 26,550 บาทถึงประมาณ 26,600 บาท ลงทุนในฟิวเจอร์นะคะ ก็เน้นเก็งกำไรการฟื้นตัวว่าที่ราคาทองคำ spot 1,850 ดอลลาร์เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จุดขายได้ขาดทุน 1,840 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานยังแข็งค่าขึ้นอีก4สตางค์นะคะวันนี้เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะแข็งค่าขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่เยอะมากนะคะ เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมานะคะตอนนี้หลักๆเนี่ยเป็นผลจากที่มีเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างประเทศมาเข้าลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานก็ยังมียอดซื้อสุทธิเข้ามา 7,200 ล้านบาทนะคะหลังจากที่วันอังคารเนี่ยมียอดซื้อสุทธิเข้ามาถึง 18,000 ล้านบาท ก็เงินบาทก็อย่างที่เรียนนะคะว่าก็ทิศทางก็ยังดูเหมือนแข็งค่าขึ้นได้นะคะแต่ว่าก็อาจจะแข็งค่าขึ้นเริ่มมีกรอบที่จำกัดลงนะคะเงินดอลลาร์เมื่อวานแข็งค่าขึ้นมานะคะจากความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด -19 ก็ ดูเหมือนช่วงนี้ไม่ค่อยมีผลต่อเงินบาทเท่าไหร่ แนวรับ 30.20 บาทนะคะแล้วก็แนวต้าน 30.35 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ